วิหารสูตรที่สอง ว่าด้วยปัจจัยแห่งเวทนา สาวัตถีนิทาน พระผู้มีพระภาค ตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่า เราปรารถนาจะหลีกเร้นอยู่ตลอดสามเดือน ใครๆไม่พึงเข้าไปหาเรา นอกจากภิกขุผู้นำบิณฑบาต ไปให้รูปเดียว ภิกขุทั้งหลายรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว ในสามเดือนนี้ไม่มีใครเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค นอกจากภิกขุผู้นำบิณฑบาตไปถวายรูปเดียว ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงออกจากที่หลีกเร้นโดยล่วงไปสามเดือนนั้นแล้ว ตรัสเรียกภิกขุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่า ดูกระภิกขุทั้งหลาย เราแรกตรัสรู้ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมอันใด เราอยู่แล้วโดยส่วนแห่งวิหารธรรมอันนั้น เรารู้ชัดอย่างนี้ว่า เวทนาย่อมมีเพราะความเห็นผิดเป็นปัจจัยบ้าง เพราะความเห็นผิดสงบเป็นปัจจัยบ้าง เพราะความเห็นชอบเป็นปัจจัยบ้าง เพราะความเห็นชอบ เป็นปัจจัยบ้าง เพราะความตั้งใจผิดเป็นปัจจัยบ้าง เพราะความตั้งใจผิดสงบเป็นปัจจัยบ้าง เพราะความตั้งใจชอบเป็นปัจจัยบ้าง เพราะความตั้งใจชอบสงบเป็นปัจจัยบ้าง เพราะฉันทะเป็นปัจจัยบ้าง เพราะฉันทะสงบเป็นปัจจัยบ้าง เพราะวิตกเป็นปัจจัยบ้าง เพราะวิตกสงบเป็นปัจจัยบ้าง เพราะสัญญาเป็นปัจจัยบ้าง เพราะสัญญาสงบเป็นปัจจัยบ้าง เพราะฉันทะวิตกและสัญญายังไม่สงบเป็นปัจจัยบ้าง เพราะฉันทะวิตกและสัญญาสงบเป็นปัจจัยบ้าง เพราะมีความพยายามเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง และเมื่อถึงฐานะนั้นแล้ว เป็นปัจจัยบ้าง